จากเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้แปลงร่างให้กลายเป็นเหมือนสัตว์ป่าอย่างนั้นเหรออืมแล้วก็อุ้ยกลายเป็นเหมือนกับเสือหมุนขึ้นครับผมงอ หุ่นยนต์โทรศัพท์มือถือแปลงร่างกันเลยเพื่อนพลิกกลับยืดขาครับผมหุ่นยนต์มือถือมาโอ้โห อุ้ยมารวมประกอบ เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ไปไปนะครับกับเกม Transformation 3D เมื่อสิ่งของแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้แปลงร่างนะครับผมจากหุ่นยนต์เป็นสิ่งของหรือว่าจากสิ่งของต่างๆให้กลายเป็นหุ่นยนต์ก็เรียกได้ว่าเราจะได้เห็นสิ่งของแปลกๆนะครับแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้แบบว่าน่าตื่นตาตื่นใจกันเลยคล้ายๆในเรื่อง Transformer เลยนะก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแปลงร่างหุ่นยนต์ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมานะครับผมเราจะเจอกับเจ้าหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่จะต้องแปลงร่างเป็นรถยนต์อ่ายังไงเอ่ยแบบนี้หรือเปล่าอุ้ยแล้วก็คลิกตรงนี้อ่าเรียบร้อยกลายเป็นรถยนต์บึนบรืนจากเจ้าหุ่นยนต์สีเหลืองเราจะต้องให้กลายเป็นมานี่ประกอบให้มากลายเป็นรถจิ๊บแบบไหนเอ่ยอุ้ยประตูมาจากนั้นก็ส่วนของตรงขาครับผมเออพลิกกลับมาอืมบึนบรืนสำหรับคราวนี้รถบรรทุกต้องทำให้กลายเป็นหุ่นยนต์โดยการคลี่ออกมาก่อนเออแล้วก็ส่วนมือยืดออกครับผมป๊าบอุ้ยส่วนขาเฮ้ยสุดยอดนี่เป็นไงหุ่นยนต์สุดเท่โอ้ยต่อไปรถจิ๊บให้กลายเป็นหุ่นยนต์อ่ากลับร่างครับผมยังไงเอ่ยนี่พลิกประตูชับอ๋อเป็นไงปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมาแล้วก็คราวนี้โอ้โหเครื่องบินกลายเป็นหุ่นยนต์เปิดฝาเออหัวงอกครับผมแล้วปีกก็เออพลิกลงมาครับผมส่วนขานี่อ่าต้องยืดออกฟิว เรียบร้อยแม่หุ่นยนต์หน้าตาแปลกๆเฮ้ยกระโดดดึงๆคราวนี้ก็โอ้โหกลับมาเป็นรถเหมือนเดิมหดล้อเข้าไป เนี่ยผมชึบชึบเออรถบรรทุกไปเลยเพื่อนโอ้โห มีกล่องพิเศษเฮ้ยจึ๊บนี่โอ้ยอะไรเอ่ยเฮ้ยหุ่นยนต์ชิ้นส่วนยังไม่ครบไหนดูร้านค้าหน่อยสิอ่ารู้สึกว่ามีการเก็บเงินเพื่อปลดล็อกหุ่นยนต์ตัวใหม่กันด้วยนะจากรถแมคโครให้แบบว่านี่แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เอาแขนออกมาก่อนหัวก็ยืดออกมาโอ้ยเฮ้ยหุ่นยนต์บ้าอะไรวะเนี่ยน่ากลัวจริงๆเอาละกลับมาเป็นเครื่องบินเหมือนเดิมนะเพื่อนนี่ผมปั๊บเออบินไป ฟิวโอ้โหสุดยอดเฮ้ยคราวนี้เป็นรถซิ่งเราต้องพลิกลงมาก่อน ล้อจะได้สามารถขับได้แล้วก็นี่พลิกกลับเฮ้ยขาดตรงนี้เออโอ้โหแปลงร่างได้โคตรเนียนบึ้นๆโอ้โหกลับไปเป็นรถตักเหมือนเดิมหดหัวเข้าไปเก็บล้อพับให้เรียบร้อยไปรถตักดิน อุ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยก็เรียกได้ว่า เราต้องค่อยๆรวมร่างกันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยรวมร่างหุ่นยนต์แม่ทุกตัวเลยนะเพื่อนปีกพับมาด้านหน้าแล้วก็อันนี้ยืดเป็นขาออกอืมยืดหัวยืดแขนนะผมเฮ้ย มารวมร่างโอ้ยอุ้ยหุ่นยนต์ตัวเบ้อเร่อเทอ นี่ด่านที่สิบสองอุ้ยหุ่นยนต์จอยเพห้าเราจะต้องมายืดขาไปที่ทางนี้ด้านข้างแล้วก็ตรงนี้ส่วนจอยอืมแล้วก็พลิกลงมายังไม่จบมีการประกอบขาเข้าไปอีกอืมยืดหดขาแล้วก็เก็บมือส่วนตรงนี้ต้องรู้สึกเริ่มใกล้จะเป็นจอยแล้วเพื่อนนี่โอ้โห หุ่นยนต์จอยเกมมาได้เวลาการเปิดกล่องโอ้ยต้องดูโฆษณามาชิ้นส่วนครบหรือยังเอ่ยปั๊บปราบ ยังไม่ครบโอ้โห หุ่นยนต์โทรศัพท์มือถือแปลงร่างกันเลยเพื่อนพลิกกลับแล้วก็นี่ด้านข้างของมือถือพลิกกลับหลังกลายเป็นขาอันนี้ก็พับลงไปเฮ้ยมือถือพับได้อืมเอาละแขนส่วนขาก็อ่าตั้งลงมาเลยเพื่อนเฮ้ยยืดขาครับผมหุ่นยนต์มือถือมาโอ้โห สุดยอดคราวนี้เป็นแบบว่ากล้องถ่ายรูปอย่างนั้นเหรออุ๊ยพลิกแขนเข้าไปก่อนมีการแบบว่าโอ้โห ค่อยๆประกบขึ้นยังไม่จบอืมยืดเข้าไปฟึบอ่าอันนี้พลิกกลับมาแล้วก็ประกบลงมาเป็นกล้องถ่ายรูปนี่สุดยอดจากจอยเกมแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ยืดหัวมาก่อนแล้วก็นี่เอียงจอยออกอืมพลิกกลับด้านหลังแล้วก็ยืดขาออกมามือก็ยืดไปด้านหน้าเฮ้ยใกล้จะกลายเป็นหุ่นยนต์ฮึบอุ้ยมีขาลงมาด้วยอือหุ่นยนต์จอยเกม ดูเท่แล้วก็โหดอุ้ยเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้แปลงร่างกลายเป็นสิ่งของอะไรกันนะนะอันนี้อ๋อดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็ส่วนหัวพลิกลงไป นี่เก็บแขนเข้าไปเพื่อนแล้วก็พลิกขากลับใช่ไหมเอ่ยอ่าพลิกมาด้านหน้าแล้วก็ประกบอืมยื่นมาอันนี้ก็เฮ้ยตั้งขึ้นเก็บขาขึ้นไปโอ้ยกลายเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยที่ปิ้งขนมปัง <laughs> กลับมาเป็นหุ่นยนต์กล้องถ่ายรูปอย่าพลิกลงมาโอ้โหเป็นขาครับผมนี่ลงมาเพื่อนเดินไปเลยนี่เป็นไงหุ่นยนต์แต่ละตัวช่างคิดได้เหลือเกินนะโทรศัพท์มาพลิกฝาขึ้นเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นี่หดขาเข้าไปเก็บขาลงไปด้วยฟึบจากนั้นพลิกกลับมาด้านหน้าครับผมมาปิดลงไปดึงฟึบฟึบกลายเป็นมือถือโอ้โห ยอืมพับฝาเรียบร้อยนี่มันหุ่นยนต์ที่แปลงร่างกายเป็นนาฬิกาข้อมือมาพลิกมือกลับไปที่ด้านหลังก่อนนี่เออเอาขาขึ้นปั๊บพลิกขึ้นนะผมแล้วก็ประกบกลับไปด้านหลังส่วนตรงนี้อืมเก็บหัวไปก่อนเฮ้ยใกล้แล้วเพื่อนใกล้กลายเป็นนาฬิกาเอาละเออลงไป นาฬิกาข้อมือหุ่นยนต์รูปร่างสวยงามใช้ได้แปลงร่างหุ่นยนต์ที่ปิ้งขนมปังนี่พลิกอันนี้ออกมาก่อน โอ้โหประกบขึ้นส่วนอันนี้โอ้โหเป็นการแปลงร่างที่รวดเร็วจนคาดเดาไม่ถูกมาหัวพลิกขึ้นมาขาแล้วก็นี่มาแล้วเพื่อนโอ้โหหุ่นยนต์ตัวร้ายเฮ้ยหุ่นยนต์ทั้งห้าตัวได้เวลาการรวมร่างอืมดึงขึ้นไปโทรศัพท์ชึบพลิกออกแล้วก็นาฬิกาเนี่ยผมเฮ้ยมีการแยกส่วนขึ้นมาส่วนจอยนี้นี่พลิกขึ้นมาโผล่หัวมาหน่อยเจ้าหุ่นยนต์โอ้โหอย่างเท่ใกล้แล้วเพื่อนใกล้จะเป็นหุ่นยนต์ร่างสมบูรณ์นี่แล้วก็รวมร่างโอ้โหหุ่นยนต์นักสู้แม่มีเกราะที่ค่อนข้างจะแน่นหนาไหนดูซิร้านค้าครับผมอุ้ยมีเงินพอแล้วมาเปิดกล่องอย่าชิ้นส่วนเพิ่มเติมอุ้ยมีพวกล้ออะไรต่างๆนี่ยังไม่ครบทุกชิ้นส่วนมาอีกทีนึงเปิดกล่องเฮ้ยได้กลายเป็นส่วนล้อต่างๆปั๊บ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 สำหรับเจ้านี่แปลงร่างกลายเป็นรถบรรทุกมาไม่มีปัญหาฟึบเก็บแขนขึ้นไปด้านหลังด้านข้างแล้วก็อุ้ยพับฝาส่วนขาก็พลิกกลับปึ๊บอ่ามือนี้ประกบแล้วก็ยืดหัวนี่รถบรรทุกจากเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้กลายเป็นเหมือนยานอวกาศเลยนะนี่ลองประกอบดูสิชึบหดหัวปั๊บหรือว่าเป็นรถถังไม่รู้เหมือนกันนี่แล้วก็เฮ้ยพลิกลงอันนี้ก็ประกบขึ้นโอ้โห หุ่นยนต์รถถังเฮ้ยขับไวมากต่อไปเป็นรถแข่งนี่พับฝาประตูแล้วก็อืมดึงแขนขึ้นไปด้านหลังส่วนขานี้พลิกกลับปั๊บปั๊บมาแล้วก็ยังไงเออพลิกลงไปด้านหลังแล้วก็หุชุบดึงลงมาครับผมงอกลายเป็นรถละเพื่อนเอาละได้เวลาการเปิดกล่องโอ้โห มามีมาเพิ่มอีกอืมใกล้จะครบอีกทีนึงนี่น่าจะได้หุ่นยนต์ตัวใหม่อย่างแน่นอนตอนนี้ก็กลับร่างมาเป็นหุ่นยนต์อีกรอบหนึ่งมาพลิกกลับแล้วก็อืมบานออกชึบพลิกขาเฮ้ยโอ้ยใกล้แล้วชึบนี่หุ่นยนต์แม่สีสันฉูดฉาดจากรถถังมาเป็นหุ่นยนต์ที่โคตรเท่กันแน่นอนอืมแป๊บหนึ่งนะมาพลิกออกแล้วก็ยังไงเอ่ยอืมค่อยๆนี่โอ้โหอย่างรวดเร็วไปเพื่อนจิ้ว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 โอ้โหหุ่นยนต์รถซิ่งมาเพื่อนปั๊บปั๊บชึบเออยังไงฟึบนี่พลิกกลับแล้วก็แป๊บเดียวก็จะกลายร่างเป็นหุ่นยนต์แล้ว โอ้โหจากเจ้าสีแดงตัวนี้ให้กลายเป็นเหมือนเรือหรือเปล่านี่อันนี้คืออะไรเอ่ยอุ้ยไม่ใช่สิหรือว่าจะเป็นเครื่องบินนี่ปั๊บป๊าบขดก่อนแล้วก็กางออกครับผมงอ balance นี่เราต้องหมุนด้วยฟรึบยังไงอืมบานออกใช่ไหมเอ่ยนี่มาด้านหน้าปิ้วโอ้โหเฮ้ยเป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์มาเลยเพื่อนหุ่นยนต์เฮ้ยเอ้ย มันยากมันยากมันเย็นเดี๋ยวผมพลิกกลับแล้วก็นี่ยืดใบพัดอ่าดึงออกฟับแล้วก็นี้พลิกลงด้านล่างเออมาแล้วจ้าโอ้ยบินได้ไม่น่าเชื่อเปิดกล่องได้ละเพื่อนเอาละเออจับ ประกอบส่วนเฮ้ยส่วนหัวมาแล้วเอาละรวมร่างพลังหุ่นยนต์เนี่ยผมแป๊บหนึ่งนะเออเราต้องค่อยๆรวมชิ้นส่วนแม่บานออกเล็กน้อยมาใบพัดเอ้ยหมุนขึ้นแล้วก็จึ๊บมาตั้งขึ้นโอ้โหรถคันนี้ปึ๊บแล้วก็ยังไงเอ่ยอุ้ยมารวมประกอบโอ้ยสุดยอดพลังหุ่นยนต์ไป หืมชนกระจกแตกเลยนะเฮ้ยจากเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้แปลงร่างให้กลายเป็นเหมือนสัตว์ป่าอย่างนั้นเหรอนี่ลองดูสิเฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยปั๊บปลาพลิกขาขึ้นแล้วก็อุ้ยตรงนี้เป็นข้อต่ออืมแล้วก็อุ้ยกลายเป็นเหมือนกับเสืองอกหางออกมาแล้วนี่ตั้งขาขึ้นส่วนมือนี้ก็หมุนขึ้นครับผมงอ กลายเป็นหุ่นยนต์เสือดาวเฮ้ยจากเจ้าหนูให้กลายเป็นหุ่นยนต์อะไรเอ่ยหุ่นยนต์หนู นี่บานออกก่อนแล้วก็ขาแยกขึ้นหัวพลิกกลับเฮ้ยแล้วก็นี่ส่วนหางขึ้นมาโอ้โหหุ่นยนต์หนูน่ากลัวที่สุด แม่เริ่มเข้าสู่พวกหุ่นยนต์สัตว์ป่ากันแล้วนะเฮ้ยลองเล่นเจ้าตัวนี้ดูสิแม่อุตส่าห์ปลดล็อกมาแล้วเอาละเราต้องแปลงร่างหุ่นยนต์พิเศษตัวนี้ให้กลายเป็นเหมือนรถหรือเปล่าอืมนี่หดขาขึ้นแล้วก็ส่วนมือไปที่ด้านหลังชึบหมุนกลับเริ่มจะกลายเป็นรถหรือเปล่าเฮ้ยปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โห เหมือนเป็นรถหุ้มเกราะแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ลุ้นกันว่าหุ่นยนต์แต่ละตัวหรือว่าสิ่งของแต่ละอย่างจะแปลงร่างออกมาได้เท่ขนาดไหนนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ